ขอออกไปว่าด้วยปัจจวาอิคาหัวอีอีเรื่องพระชาพักอีข้อที่125โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอานาถบิณฑิกคหบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตผ้าอาบน้ำมนต์แก่ภิกษุทั้งหลายแล้วพระชาพักอีกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตผ้าอาบน้ำมนต์แล้วจึงแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำมนต์เหียอ่อนว่างทำแล้วนุ่งเหียอ่อนว่างทำผ้าอาบน้ำมนต์เอาแล้วออกเมืองอายอาบน้ำฝนวันนาพิโนโอวักน้อยกันโนมีความละอายมีความรังเกียจโอใครออกเหียหากางออกผางอันเพียงโทอีเยียนโอทายาว่าอย่างไรพระชาพักคียังได้แสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำมนต์อย่างอ่อนว่างกับแล้วนุ่งอย่างอ่อนว่างเมื่อผ้าอาบน้ำมนต์เอาแล้วยังไงเมืองอายอาบน้ำฝนเล่าแล้วอาบฝนอย่างนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อว่าชงทงลงสอบถามลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในข้อเหตุเพียงเขาหมู่นั้นในข้อเหตุและเงื่อนนั้นแล้วทรงสอบถามพระชาพักคีว่าลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายหากว่าพวกเธอแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำมนต์อย่างอ่อนว่างทำแล้วนุ่งอย่างอ่อนว่างเมื่อผ้าอาบน้ำมนต์เอาแล้วเมื่ออายอาบน้ำมนต์หญิงหรือพระชาพักคีทูลรับว่าหญิงพระผู้ใหญ่เจ้าข้าข้อยงอีเยียนพระผู้มีพระภาคเจ้ายงอีเยียนว่าลูกอ่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำของพวกเธอนั้นไม่ว่าไม่สมไม่ควรไม่ใช่ยีนของธรรมดาใหญ่ไม่ได้ไม่ควรทำอย่างไรพวกเธอยังได้เสียแบบอย่างไรพวกเธอยังได้แสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำมนต์อย่างอ่อนว่างเอาแล้วนุ่งเสียอ่อนว่างเมื่อผ้าอาบน้ำมนต์เอาแล้วยังได้เมื่อไรอาบน้ำฝนเล่าการเอาหัวพวกเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปเมื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนยิ่งเลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้นเปลี่ยนไปเมื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกยิ่งเลื่อมใสแล้วหัวข้อยงวัญญาหิคาโมพระผู้มีพระภาคเจ้ายงอีเยียนพระชาภาคีโดยอาเกตปริยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมากว่าความเป็นคนไม่สันโนความผู้พีความอย่างหันแห่งคนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโน ความขัดเกลาความกำหยัดหากอาทิตย์เรียงไทยหากไม่สะสมการปราศความเพียรโดยอาเหตุปริยายของอาธรรมคำมีราคาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราอยากบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์อีกประการคือเพื่อความรักว่าดีแห่งสงฆ์เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์เพื่อชมเพื่อข่มบุคคลผู้เอ่ยยากหนึ่งเมื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่งเมื่อป้องกันอาสวะอันอย่าบังเกิดในปัจจุบันหนึ่งเมื่อกำจัดอาสวะอันอย่าบังเกิดในอนาคตหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระธรรมหนึ่งเพื่อถือตามพระวินัยหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลว่าเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่43หยุดมีภิกษุรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออยู่อีกหนึ่งเดือนพึงแสวงหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำอุ่นได้รู้ว่าฤดูร้อนรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกอยู่หนึ่งเดือนพึงทำยุ่งได้ถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนเหลือน้ำอุ่นหนึ่งเดือนแสวงหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำอุ่นรู้ว่าฤดูร้อนเหลือน้ำอุ่นหนึ่งเดือนทำยุ่งเวียนยีสักทีป่าอีกยีเรื่องวาชาฟังฮีโยหัวข้อมีความบทวิพังข้อที่146คำว่ามีเธอรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนพึงแสวงหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำอุ่นได้นั้นอธิบายว่าภิกษุพึงเข้าไปหาชาวบ้านปัญญาที่เคยถวายจีวรหรือผ้าอาบน้ำมนต์วางอ่อนแล้วอ่านอย่างนี้ว่าถึงงานแห่งผ้าอาบน้ำมนต์แล้วถึงทำไว้แห่งผ้าอาบน้ำมนต์แล้วแก่ชาวบ้านเหล่าอื่นก็ถวายจีวรหรือผ้าอาบน้ำมนต์อย่างนี้อย่าพูดว่ายกให้จีวรหรือผ้าอาบน้ำมนต์แก่อากาวายกให้จีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนว่าให้อากาวายกแลกเปลี่ยนจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนว่าให้อากาวายกใหญ่จีวรหรือผ้าอาบน้ำมนต์ว่าให้อากาวาอย่างนี้เป็นต้นคำว่ารู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกอยู่หนึ่งเดือนพึงทำยุ่งได้กันเมื่อฤดูร้อนยังเหลืออีกอยู่หนึ่งเดือนพึงทำยุ่งได้คำว่าถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนเหลือน้ำอุ่นหนึ่งเดือนกันเมื่อฤดูร้อนยังเหลืออุ่นหนึ่งเดือนแสวงหาจีวรหรือผ้าจีวรอาบน้ำฝนเป็นที่สักทีคำว่ารู้ว่าฤดูร้อนเหลือน้ำอุ่นหนึ่งเดือนกันเมื่อฤดูร้อนยังเหลือเงินว่าหนึ่งเดือนทำนุ่งเป็นที่สักทีเวียนของอยากนอกเสียชราแย่สงหาหาเรื่องผู้คนลูกอ่อนมีสุทั้งหลายก็แลภิกษุพึงเสียสละจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนกันอย่างนี้หัวข้อ มีอีเสียชาลาเสียชาลาเยสงมีสูร่วมกันเมืองเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์อย่าเวียงว่ากับชาวภิกษุผู้แย่ปัญญาว่าตั้งอายกวานมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้คือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของข้าพเจ้าจะแสวงหาได้มาในฤดูร้อนซึ่งยังเหลือเงินซึ่งยังเหลือเงินว่าหนึ่งเยียนทำนุ่งในฤดูร้อนซึ่งยังเหลืออยู่เงินว่าหนึ่งเยียนเป็นของจับยาชาลาข้าพเจ้ากาลาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่สงฆ์ครั้นสละแล้วเมืองแสดงอาวาสมีอยู่ผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองรับอาวาสเมืองถือจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนที่เสียสละให้ที่เสียสละให้ด้วยอยากอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของภิกษุมีชื่อนี้เป็นของจับยาชาลาคือสละแล้วแก่สงฆ์ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์เมืองให้จีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้หัวข้อแก่สละแก่คณะมีสุรูปนั้นเมืองเข้าไปหามีสุรายรูปห่มผ้าอุตราสงฆ์อย่าเวียงว่ากับเท้ามีหลวงพ่อแย่ปัญญาว่านั่งอายกวานมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของข้าพเจ้ากาเวียงหาได้มาในฤดูร้อนซึ่งยังเหลืออยู่เงินหนึ่งเยียนทำนุ่งในฤดูร้อนซึ่งยังเหลืออยู่เงินหนึ่งเยียนเป็นของจับยาชาลาข้าพเจ้ากาลาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านสละแล้วเมืองแสดงอาวาสมีอยู่ผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองรับอาวาสเมืองถือจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนที่เสียสละให้ด้วยอยากอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านทั้งหลายขอจงฟังข้าพเจ้าจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของภิกษุมีชื่อนี้เป็นของจับยาชาลาเพื่อสละแล้วแก่ท่านทั้งหลายเอาความพร้อมพรั่งของท่านทั้งหลายเรื่องที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองให้จีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้หัวข้อแก่สละแก่ผู้คนมีสุรูปนั้นเมืองเข้าไปหามีสุรูปหนึ่งห่มผ้าอุตราสงฆ์อย่าเวียงว่าตั้งอายกวานมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้ของข้าพเจ้าจะให้จะเวียงให้มาจะเวียงหาให้มาในฤดูร้อนซึ่งยังเหลืออยู่เงินว่าหนึ่งเยียนทำนุ่งในฤดูร้อนซึ่งยังเหลืออยู่เงินว่าหนึ่งเยียนเป็นของจับยาชาลาข้าพเจ้ากาลาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ท่านท่านสละแล้วเมืองแสดงอาวาสมีอยู่ผู้รับเสียสละนั้นเมืองรับอาวาสเมืองถือจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนที่เสียสละให้ด้วยถามว่าข้าพเจ้าให้จีวรคือผ้าอาบน้ำฝนผืนนี้แก่ท่านอย่างนี้หัวข้อบทภายานียิตานีสกีปายินีวงเล็บแสวงหาที่ 147ฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่าเงินจะเวียหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนเวียนยีสกีต้องอาบัติปาจิตตีย์ฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนมีผู้สงสัยจะเวียหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนเวียนยีสกีต้องอาบัติปาจิตตีย์ฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่ายังไม่ถึงจะเวียหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนเวียนยีสกีต้องอาบัติปาจิตตีย์หัวข้ออิตาอิสักขิยวาจิตตีย์วงเวียนสามลงฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่าเงินทำลงเวียนยีสกีต้องอาบัติปาจิตตีย์ฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนมีผู้สงสัยทำลงเวียนยีสกีต้องอาบัติปาจิตตีย์ฤดูร้อนยังเลี้ยงเงินว่าหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่ายังไม่ถึงทำลงเวียนยีสกีต้องอาบัติปาจิตตีย์หัวข้อโลโก้เมื่อพระอาบน้ำฝนมีถูกเมืองอายอาบน้ำฝนต้องอาบัติโลโก้ฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่าเงินต้องอาบัติโลโก้ฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนมีผู้สงสัยต้องอาบัติโลโก้หัวข้อไม่ต้องอาบัติฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่ายังไม่ถึงไม่ต้องอาบัติหัวข้อโลโก้ฤดูร้อนยังเหลือไม่เงินฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่าเงินต้องอาบัติโลโก้ฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนมีผู้สงสัยต้องอาบัติโลโก้หัวข้อไม่ต้องอาบัติฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนมีผู้สำคัญว่ายังไม่ถึงไม่ต้องอาบัติหัวข้ออากาศวาอีวันข้อที่148มีผู้รู้อยู่ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนจะเวียหาจีวรผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งมีผู้รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนทำลงหนึ่งมีผู้รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนจะเวียหาจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งมีผู้รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนทำลงหนึ่งเมื่อผ้าอาบน้ำฝนมีผู้แสวงหาได้แล้วหมดแรงเมื่อผ้าอาบน้ำฝนมีผู้ทำลงแล้วหมดแรงจักเหยียบไว้หนึ่งมีผู้นุ่งในสบายหนึ่งมีผู้มีจีวรถูกโดยทิ้งเอาไว้หนึ่งมีผู้มีจีวรขายเสียหนึ่งมีอันตรายหนึ่งมีผู้มีอดยาดีหนึ่งมีผู้อาหินามีนาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแลหัวข้อวัดกาวะมีขาหัวหิมีโยกหัวข้อปัลลกาวาหินาหินาชาอิคาโมหัวข้อปัลลกาวาอิสาอินาอิคาโมวาหินาชาอินาอิคาโมว่าเยกากาวาเยกาเวียนยนอาพยาวอยากเอาดอกไว้แต่ว่าหินากาอินาอิคาโมกันมีวินิจฉัยอยากดอกไว้นี้บอกว่าวาหิสาอินา อานุนยายามีความว่ามีพระอาบน้ำฝนพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้แล้วในเรื่องนางวิสาขาในจีวรอันทางอาบทว่าว่าอิยะเยวาแปลว่าอ่อนงันเหี่ยวหลายบทว่าว่าโสเฮโสหิมหายังมีความว่าฤดูร้อนมีเย็นยังเรียนเรียนสุดท้ายอีกหนึ่งเย็นบทว่าอัจวามีความว่าให้สำเร็จลงด้วยการเย็บย้อมและอาบัติเป็นที่สุดและที่อยู่เมื่อทำเมื่อทำคนเดียวเท่านั้นแล้วอธิษฐานได้ทำไว้อย่าอธิษฐานก็เพื่อไม่ควรเพราะว่าอาอิเรอาวาเฮเหเหหิมหาเงได้แย่เมื่อเรียนที่มีคือว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนอย่าพูดถึงช้าตั้งอยู่ในคำว่าอาอิเรอันทวาเฮเหเหหิมหาเงอัจวาอิวาเฮนีทำลงในเมื่อฤดูร้อนยังเหลืออยู่เอินว่าหนึ่งเดือนมีแล้วเมืองชาเพียแห่งข้าเมืองชาเพียแห่งผ้าอาบน้ำฝนมีเหตุคือเหตุแห่งการแสวงหาหนึ่งเหตุแห่งการกระทำหนึ่งเหตุแห่งการทำนุ่งห่มหนึ่งเหตุแห่งการอธิษฐานหนึ่งและสมัยสองคืออุทิศสมัยหนึ่งมีที่สมัยหนึ่งและยาโยอาสองคือมีที่สมัยยาโยอาหนึ่งอุทิศสมัยยาโยอาหนึ่งปัญญาเหตุกับไว้และยาโยอาเหล่านั้นหนึ่งอย่างหนึ่งตั้งแต่วันแรมค่ำหนึ่งหลังวันเพ็ญของเดือนเจ็ดต้นไปจนถึงวันอุโบสถในกาลว่านี้เป็นเหตุแห่งการแสวงหาและเหตุแห่งการกระทำแท้จริงในระหว่างนี้ภิกษุอยากแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนยิ่งยังไม่ได้และอยากทำผ้าอาบน้ำฝนยิ่งได้แล้วควรอยู่อย่านุ่งห่มและอย่าอธิษฐานไม่ควรหนึ่งเดือนหนึ่งอย่างหนึ่งตั้งแต่วันแรมค่ำหนึ่งหลังวันอุโบสถในกาลว่าไปจนถึงวันเพ็ญเหยียบแบบนี้เป็นเหตุแห่งการแสวงหาการกระทำและการทำนุ่งห่มและทำถามยิ่งอยู่ในระหว่างนี้อยากแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งอย่างไม่ได้การทำผ้ายิ่งได้แล้วอย่านุ่งห่มอย่านุ่งห่มควรอยู่อย่าอธิษฐานอย่างเดียวไม่ควรตั้งแต่วันแรมค่ำหนึ่งหลังวันเดือนเพ็ญหลังวันเพ็ญเหยียบแบบไปจนถึงวันเพ็ญเหยียบนักอีกาวงเล็บเหยียบที่สองอีกยันนี้เป็นเหตุแห่งการแสวงหาการกระทำการนุ่งห่มและอธิษฐานและทำที่ยิ่งอยู่ในระหว่างนี้อยากแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนยิ่งยังไม่ได้หรืออยากทำผ้ายิ่งได้แล้วอย่านุ่งห่มและอย่าอธิษฐานควรอยู่เมืองชาวเพียงที่อย่างนี้ก่อนหนึ่งตั้งแต่วันแรมค่ำหนึ่งหลังวันเพ็ญอย่างเห็นสองไปจนถึงวันเพ็ญแห่งเหยียบแม่ต้นเหยียบอย่างนี้คือว่ามีอีกไว้วงเล็บหลังทำไว้ ยิ่งโยในระหว่างนี้เมื่อภิกษุทำการเยียงชนีด้วยนัยยะเป็นต้นว่าการแห่พระอาบน้ำมนต์แล้วให้จีวรคือพระอาบน้ำฝนสำเร็จอย่างที่ของคนผู้มีใช่ญาติของคนผู้มีใช่ญาติและไม่ใช่ปวารณาเป็นนิสสัคคียะปาจิตตีด้วยสิกขาบทนี้เมื่อกระทำวิญญัติด้วยนัยยะเป็นต้นว่าท่านจงให้จีวรคือพระอาบน้ำฝนแก่เราแล้วให้สำเร็จเป็นนิสสัคคีปาจิตตีด้วยอัญญาจากวิญญัติด้วยอัญญาจากอาวิญญาอีสิกขาบทเมื่อกระทำการเยียงชนีด้วยนัยยะดังกล่าวแล้วนั้นแลให้สำเร็จยากที่แห่งญาติและคนปวารณาเป็นนิสสัคคีปาจิตตีด้วยสิกขาบทนี้แลเมื่อกระทำวิญญัติให้สำเร็จไม่เป็นอาบัติด้วยอัญญาจากอาวิญญัติสิกขาบทยกยิงดังพระดำรัสตรัสไว้ในคัมภีร์บริวารว่าขอจีวรอวายาและไม่ได้ยอมรับไปเพื่อสงฆ์เพราะเหตุไรภิกษุนั้นจึงต้องอาบัติและไม่ต้องอาบัติเพราะบุคคลผู้เป็นญาติปัญหาข้อนี้ท่านผู้ฉลาดทั้งหลายคิดกันแล้วว่าปัญหาข้อนี้ท่านกล่าวหมายถึงเนื้อความนี้แลพึงทราบวิธีการทำไว้อยากยกอ่านอย่างนี้หนึ่งตั้งแต่วันแรมค่ำหนึ่งหลังวันเพ็ญแห่งเดือนเจ็ดต้นไปจนถึงวันเพ็ญเดือนอธิกาห้าอย่างนี้ถือว่าอุจิตสมัยวงเล็บของสมัยยิ่งอยู่ในระหว่างนี้เมื่อภิกษุทำงานอย่างชนีโดยนัยยะกล่าวนั้นแลให้จีวรคือผ้าอาบน้ำฝนสำเร็จอย่างที่แห่งคนผู้มีใช้ญาติและมีใช้ง่ายปวารณาเป็นทุกโมในพวกเยียธรรมเนียมแก่พวกชาวบ้านซึ่งเคยถวายจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนแก่แห่งงานงอนคือหากว่าจะเป็นผู้มีใช้ญาติและมีใช่ผู้ปวารณาของตนว่าไม่มีการเยียธรรมเนียมเพราะอาจทำแบบนี้ในชนเหล่านั้นทรงอนุญาตไว้เมื่อภิกษุกระทำวิญญาณให้สำเร็จเป็นนิสสัคคีปาจิตตีด้วยอัญญาจากอาวิญญาณสิกขาบทเพราะเหตุไรเพราะกล่าวไว้ว่าภิกษุเข้าไปหาพวกชาวบ้านผู้เคยถวายจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนแก่ก่อนแล้วเมื่อกล่าวอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นว่าจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนนี้จากบางอีย่อมมีเพียงแก่ผู้ทายกผู้ถวายผ้าอาบน้ำฝนกันแลเมื่อภิกษุอยากให้เกิดสักกีโดยนัยยะดังกล่าวแล้วกันเองแล้วให้สำเร็จอย่างที่แห่งคนผู้มีใช้ญาติและคนปวารณาไม่เป็นอาบัติด้วยสิกขาบทนี้เมื่อกระทำวิญญาณให้สำเร็จว่าไม่เป็นอาบัติด้วยอัญญาจากอาวิญญาณสิกขาบทยิ่งอยู่คำว่าไม่พึงบอกเขาว่าจงถวายแก่เรานี้กล่าวหมายถึงคนผู้มีใช้ญาติและมีให้ปวารณากันเองพึงทราบอุจิตสมัยอยากยกว่าวงเล็บว่าที่สองสมัยอย่างนี้แก่คำว่านะโคอายังโอวาสาเมอีอาบัอีลงอาอาชาหนีมีวินิจฉัยดังออกแวนี้มีทุกแวงอายอาบน้ำฝนนั้นว่ามีไงทอนอยากบาปรำยำนวลว่าเรียกยำผลเพิ่มมาเมื่อทงโอลงทงมาโยด้วยอำนาจอาจำเนียนด้วยอำนาจเยียงอายอารามอ่อนแล ภิกษุนั้นอาบน้ำที่ตกลงมาจากอากาศอยู่ในลานที่เปิดเผยวงเล็บกลางแจ้งวงเล็บกลางแจ้งเท่านั้นจึงต้องทรงโอษเมื่ออาบอยู่ในชุ่มอาบน้ำและในที่มึงเป็นต้นหรือแม่น้ำที่ใช้หม้อกลางรถกลางอาบไม่เป็นอาบัติในคำว่าบางครั้งอุยายียายีนี้มีวินิจฉัยอย่างต่อไปนี้ถ้าเมื่อผ้าอาบน้ำฝนทำเสร็จแล้วพวกภิกษุให้เงินใช้ฤดูขึ้นไปแล้วเรียกเงินฤดูฝนยันแรงขึ้นมาเปลี่ยนเงินไทยฤดูร้อนนี้เมืองสร้างผ้าอาบน้ำฝนเหยียบไว้ไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องมีลาภได้บริหารตลอด2 เดือนเพึงอธิษฐานในวันวัดหนูวากายีลาวงเล็บวันเข้าพรรษาถ้าว่าผ้าอาบน้ำฝนมีสุวินัยธรรมพอลงลืมสาลีหรือพอผ้าไม่พอก็ดีย่อมได้บริหารตลอด6 เดือนหรือ2 เดือนนั้นเมื่ออีกเดือนเมื่ออีกเดือนฤดูฝนด้วยแก่ข้าภิกษุราชหินในเดือนกาอีลาย่อมได้บริหารนี้4 เดือนรวมเป็น10 เดือนด้วยประการอย่างนี้แม้ก็อยาก10 เดือนกันไปเมื่อมีความหวังวงเล็บอยากได้ผ้าอาบน้ำฝนขอภิกษุผู้ทำให้เปลี่ยนจีวรเงินเก็บไว้ได้บริหารอีกเดือนหนึ่งอย่างนั้นจึงได้บริหารตลอด11 เดือนด้วยประการอย่างนี้หาว่าพอถ้าว่าผ้าอาบน้ำฝนที่ได้แล้วและสำเร็จแล้วแต่เมื่อวันเข้าพรรษายังไม่มาถึงด้วยอำนาจแห่งวันหนึ่งและ2 วันเปลี่ยนวันจนถึง10 วันหรือภายในพรรษาอยากเมืองอธิษฐานเมื่อไรบอกว่าคำนี้ทำไม่ได้วิจารณ์ไว้ในอาคาคาทั้งหลายพวกเรามีอัตโนมัติอย่างนี้ว่าข้อแลผ้าอาบน้ำฝนที่สำเร็จแล้วภายใน10 วันตั้งแต่วันที่ได้มาเพื่ออธิษฐานภายใน10 วันนั้นนั่นเองที่สำเร็จในเมื่อล่วง10 วันไปเพื่ออธิษฐานในวันนั้นเมื่อยังไม่ครบ10 วันไม่พึงให้เลยจีวรละงานไปเพราะเหตุใดเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้จีวรเราอนุญาตให้ถวายให้จีวรไม่ใช่ให้มีลาภให้อธิษฐานผ้าอาบน้ำฝนตลอดอีกเดือนฤดูฝนก็อยากนำไปให้มีลาภเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นอาบัติแม้พอล่วง10 วันไปพอก่อนเวันเข้าพรรษารวมยิงอย่างที่ตรัสไว้ว่าภิกษุเมืองทงอาจเรียกจีวรและ10 วันเป็นอย่างว่าเพราะฉะนั้นผ้าอาบน้ำฝนที่ได้มาและสำเร็จแล้วเมื่อได้วันเข้าพรรษายังมาไม่ถึงด้วยอำนาจแห่งวันหนึ่งและ2 วันเป็นต้นจนถึง10 วันหรือในภายในพรรษาพึงอธิษฐานในภายใน10 วันหรือในวันนั้นเมื่อระยะยังออกแล้วกันแลเมื่อยังไม่ครบ10 วันก็ไม่พึงให้ล่วงเลยก็ไม่พึงให้ล่วงเลยจีวรหลังอาบไป ในอธิการแห่งพระอาบน้ำฝนนั้นอย่าเพิ่งมีการทวงว่าพอพระบาลีว่าเราอนุญาตให้อธิษฐานตลอดอีกอย่างฤดูฝนในภายใน4 เดือนอย่าอธิษฐานในเวลาใดเวลาหนึ่งก็น่าจะใช้ได้ถ้าเมื่อทำคำนี้ถ้าเมื่อมีคำอย่างนี้คำที่กล่าวไว้ว่าเราอนุญาตให้อธิษฐานพระมีหมีได้ตลอดเวลาที่ยังมีอาพาธและแม้พระมีหมีนั้นก็ไม่ควรให้ล่วง10 วันและเมื่อมีการล่วง10 วันไปอย่างนั้นคำว่าทรงอากิเลสเยวรง่าย10 วันเป็นอย่างยิ่งนี้ก็อย่าผิดไปเพราะฉะนั้นวันนี้มึงคนเหี้ยคือคำกล่าวเพียงเอาแล้วกันแลหรือว่าไงที่ไม่ละรวมอย่างอื่นแล้วก็ควรจะละทิ้งยาอาหนึ่งแม่ไงหมดนุนยาฮีว่าเอาไว้ในที่นู่นแห่งนี้ยาฮีว่าพระอาบน้ำมนต์วันอธิษฐานเมื่อไรก็แลพระอาบน้ำมนต์ที่สำเร็จแล้วไปแค่10 วันตั้งแต่วันที่ได้มาวันอธิษฐานไปแค่10 วันนั้นกันแลถ้าพระไม่พอย่อมได้บริหารไปจนถึงอย่าง10 ดองคำว่าอาทินนะอิวาราชานี้พระผู้มีพระภาคเจ้ากลับไปเอาอย่าพ่อพระอาบน้ำมนต์เท่านั้นอีกอยู่ไม่เวลาว่าอย่ามีสูเหล่านั้นผู้เวลาอย่าพ่ออย่างน้ำมนต์ให้ทนร่างกายก็อย่าบอกว่าอาวาชาโชนี้อุวาชาวาหือโยนหรือว่าอันตรายแห่งมีสู้ผู้นุ่งผ้าอาบน้ำมนต์มีราคาแพงอาบน้ำอยู่อาบที่เหนือในที่ขาหัวนี้มีอาการอื่นทางนั้นมีขาหัวนี้มีขาหัวทางโทเปลี่ยนกิริยาโยธัญญาวิโมอาอินยังอาวันนักอีวาชาอายังอัมวันอีอัมมีเอียสามมีเวทนาสามอย่างนี้แลวันอีสาอีอาอี